สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันนะคะ ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 10 นะคะ กรกฎาคม 2566 นะคะคำพยากรณ์ดวงรายวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ เช็คดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะเช้าวันอาทิตย์ราชินีไม้เท้านะคะ มีความโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการงานติดต่อพูดคุยเจรจานะคะนะ เรียกว่าราชินีไม้เท้าเนี่ยอยู่ไม่ค่อยติดเก้าอี้นะคะนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการติดต่องานประสานงานนะคะ หรือทำงานประชาสัมพันธ์เป็นเลขาได้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานเซลล์ได้นะคะนะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะ และเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะนะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งฉลาดสติปัญญาดีนะคะหนึ่งไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการงานธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีงานใหม่ๆเข้ามาไอเดียใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะนะ หรืออาจจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะนะหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของธุรกิจกิจการที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ The World นะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือว่าบางคนจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะคะนะค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาสิ่งต่างๆเกิดขึ้น หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางนะคะนะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการเดินทางนะไพ่ The World เนี่ยบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะทำในเรื่องของธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ การติดต่องานกับลูกค้าต่างชาตินะคะนะก็เรียกว่าการงานในวันนี้มีความโดดเด่นนะคะนะการค้าการขายมีออเดอร์ที่ดีเข้ามามียอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าโปรโมชั่นใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนการเงินนะคะมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะนะมีโชคจากออนไลน์นะคะ การเงินเรียกว่าชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะนะแล้วการเงินส่วนใหญ่นะคะ จะได้มาจากความรู้ความสามารถนะคะนะอาจจะได้มาจากคำพูดนะคะของตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนความรักนะคะ ความรักนะคะ วันนี้ชาววันอาทิตย์ถ้าในเรื่องของความรักเป็นความรักที่ดีนะ ได้คู่ครองคนรักที่ดีคอยเกื้อหนุนคอยค้ำคูณเป็นที่ปรึกษาคอย support กันนะคะ คอยผลักดันกันนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะมีคนคุยคุยคบคบนะคะนะ อาจจะมีคนคุยในโลกออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าอาจจะแบบอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกันนะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ แต่โดยภาพรวมสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์ไพ่1ดาบนะคะ1ดาบเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะคะนะคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวเลยทีเดียวนะคะ และไพ่1ดาบนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ คุณสามารถที่จะแก้ไขและจัดการกับมันได้นะคะนะ1ดาบนะคะนะเลข1หมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะ และ1ดาบใบนี้นะคะนะเรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถนะคะ ที่โดดเด่นออกมานั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข1และเลข1นะคะนะเรียกว่าเลขตองนะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ ชาววันจันทร์ไพ่6เหรียญนะคะ6เหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ แต่เรียกว่าค่อนข้างจะหมุนเวียนนะคะ ได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวา วันนี้อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมมาขอความช่วยเหลือจากชาววันจันทร์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการทำบุญการให้ทานนะคะนะ เกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะนะ Tower นะคะนะ Tower วันนี้อาจจะมีเรื่องราวร้ายๆนะคะ สิ่งที่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้น หรือสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เผื่อใจสำหรับคำว่าผิดหวังด้วยนะคะ แต่ Tower เนี่ยถ้าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานรับเหมานะคะ งานก่อสร้างงานทุบตึกนะคะนะงานค้าขายของมือสองนะคะนะงานที่เกี่ยวข้องกับแก๊สน้ำมันปิโตรเลียมอะไรพวกนี้เรียกว่าจะไม่ได้ส่งผลไม่ได้มีอิทธิพลนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะนะเรียกว่าเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะ การงานทำให้ดูเหมือนจะติดขัดหยุดชะงักล่าช้าออกไป หรือบางคนนัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าถูกยกเลิกแคนเซิลก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าบางอย่างนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของคำว่ารอคอยนะคะนะรอคอยรอเวลารอสถานการณ์รอสิ่งต่างๆนะคะนะอะไรที่นิ่งได้ต้องนิ่งก่อนในช่วงนี้เฉยได้เฉยก่อนยอมได้ต้องยอมก่อนนะคะนะเรียกว่าอย่าสู้แบบใช้พละกำลังนะคะนะอาจจะต้องใช้คำว่าสติปัญญานะคะนะในการคิดในการตัดสินในการแก้ไขปัญหานะคะ อะไรที่เราไม่รู้วันนี้มองหาผู้รู้ถามผู้รู้นะคะนะเรียกว่าถามหัวหน้างานนะคะนะหรือมองหาคนที่ปรึกษายังมีคนที่เขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาที่ดีให้กับชาววันจันทร์นะคะ การเงินเนี่ยจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินแบบไม่คาดคิดนะคะนะเรียกว่าบางคนการเงินอาจจะหมดไปกับการซื้อหยูกซื้อยานะคะนะให้กับคนในบ้านคนในครอบครัวหรือว่าดูแลรักษาตัวเองนั่นเองนะคะ วันนี้จะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ รวมถึงนะคะนะถ้าถามโชคลาภมีไหมก็เรียกว่าจะมีเข้ามานะคะในเรื่องของโชคลาภพอได้ค่าขนมค่ะตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้ใครที่โกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะง้อกันบ้างอย่างงอนกันนานนะคะเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะเรียกว่าความรักอย่ามีทิฐิต่อกันนะคะบางสิ่งบางอย่างหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะความรักมันจึงจะไปต่อได้นะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยๆนะหรือมีคนที่คุณอาจจะแอบชอบแอบมองอยู่นะคะนะแต่เขาอาจจะแบบนิ่งเฉยกับคุณนะคะนะเรียกว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะคุณอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ สุขภาพชาววันจันทร์นะคะนะวันนี้นะคะเรียกว่าบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายหรือว่าอยู่ในช่วงของการนอนพักรักษาตัวนะคะนะบางคนนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะฟกช้ำดำเขียวอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะ อัศวินดาบนะคะนะเรียกว่าวันนี้นะคะเป้าหมายปัญหามีเอาไว้ให้พุ่งชนมีเอาไว้ให้สู้นะคะท้อไม่ได้ถอยไม่ได้นะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะด้วยความรับผิดชอบนั่นเองนะคะแต่ในการสู้ครั้งนี้นะคะก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะนะเรียกว่าต้องมีในเรื่องของคำว่าป้องกันนะคะแล้วก็รอบคอบด้วยนะคะอย่าสู้แบบบ้าบิ่นนะคะนะสู้แบบไม่คิดชีวิตนะคะนะเรียกว่าต้องสู้แบบมีหลักการนิดนึงนะคะในวันนี้สำหรับชาววันจันทร์นะคะชาววันจันทร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญนะคะนะทำบุญโดยการให้ทานหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะนะให้กับทางวัดทางโรงพยาบาลก็ได้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์นะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข6มีเลข4และเลข1นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคาร10ไม้เท้านะคะ10ไม้เท้านี้เรียกว่ารวบรวมงานเคลียร์งานสะสางงานบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าสิ่งที่ทำอยู่ในวันนี้มันอาจจะหนักเกินกำลังเกินความสามารถของตัวเรานะคะนะบางคนนี่เรียกว่าเหมือนดินพอกหางหมูนะชอบสะสมงานนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องเคลียร์ออกนะคะสะสางนะคะ9ไม้เท้าเห็นไหมคะรายล้อมไปด้วยงานนะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะงานใหม่ไม่เสร็จสิ้นงานเก่างานเก่าไม่เสร็จสิ้นงานใหม่ก็มีเข้ามานะคะชาววันอังคารคุณเป็นคนที่เรียกว่ารักแล้วก็ห่วงแหนในหน้าที่ในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะนะแต่นะคะนะเรียกว่าปฏิเสธคนไม่ค่อยจะเป็นนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้การงานไม่ใช่ว่า ไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองงานของเพื่อนร่วมงานนะคะนะเรียกว่าทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนทำงานเกินกำลังเกินค่าแรงนะคะ อัศวินดาบนะคะนะไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าต้องลุยต้องสู้นะคะนะเป้าหมายปัญหามีเอาไว้ให้พุ่งชนนะคะนะและอัศวินดาบนะคะนะบางคนอาจจะมีการเดินทางแบบกระทันหันแบบเร่งๆรีบๆทำอะไรต้องแข่งขันกับเวลานะคะนะเรียกว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรแคล่วคล่องว่องไวก็จริงแต่บางครั้งขาดความรอบคอบขาดความระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันอังคารเพิ่มความรอบคอบเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองนะคะ อย่าฉุนเฉียวอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะนะจะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นให้รอบคอบทุกๆอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะจัดการสถานการณ์สิ่งต่างๆ ได้ในทันท่วงทีนั่นเองนะคะ หรือถ้าในเรื่องของการเงินนะการเงินไพ่เงินไม่ขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้นะคะหนี้สินสิ่งต่างๆ ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะ การเงินได้มาก็ไม่พอกับรายจ่ายนะคะ ที่ต้องจ่ายออกไปนั่นเองนะคะ อาจจะอยู่กับคำว่าวิตกกังวลในเรื่องของการเงินลุ้นๆรอคอยในเรื่องของการเงินอยู่นั่นเองนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้รักไปเหนื่อยไปรักไปทุกข์ไปอึดอัดใจไปนะคะนะ จะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีบางคู่บางคนก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะทำให้มีความไม่เข้าใจกันหรือพูดคุยอะไรกันก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานการเรียนอนาคตมากกว่านะคะ แต่โปรดรู้ไว้นะคะว่ามีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ชาววันอังคารใครที่ขับรถเองอย่าขับรถเร็วนะคะนะมันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าอุบัติเหตุขับรถปาดหน้าการเฉี่ยวชนกันเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะ10 ดาบเลยทีเดียวนะไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าพุนไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ปัญหาสิ่งต่างๆรุมเร้าเข้ามานะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีความเหนื่อยกายเหนื่อยใจมีความทุกข์มีความเครียดหรือบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของคำสั่งแบบเร่งด่วนคำสั่งยกย้ายคำสั่งการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นไพ่10 ดาบใบนี้นะคะนะ บางคนนี้เรียกว่าเหนื่อยแทบขาดใจกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข0มีเลข9มีเลข1และเลข0นะคะ ชาววันอังคารวันนี้นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณไปบริจาคโลหิตหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตายนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธไพ่10เหรียญนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ การพูดคุยการเจรจานะคะนะ หรือ10เหรียญจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารอสังหานะคะนะ เรียกว่าบางคนอาจจะกำลังอยากจะได้บ้านนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยอาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมซื้อร่วมเกิดขึ้นนะคะ หรือ10เหรียญบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการสืบทอดธุรกิจนะคะ ต่อจากครอบครัวนั่นเองนะคะ10เหรียญเป็นไพ่ของการเงินที่ดีนะคะ ราชินีเหรียญหรือไพ่เก้าเหรียญนะคะนะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินการลงทุนเงินปันผลรายได้เสริมนะคะนะหรือว่าเงินจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นเองนะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเงินเล่นหุ้นเงินสหกรณ์เงินปันผลเข้ามานะคะนะเงินค่านายหน้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันพุธโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะฝึกฝนพัฒนาเรียนรู้ขยันอดทนนะคะนะเรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดียิ่งมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะแต่บางคนนะคะก็เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์เหมือนกันนะคะ การงานเรียกว่ามีความมั่นคงนะคะนะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะหรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญานะคะมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบนะคะนะเรียกว่าจะมีงานโครงการใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะตัวเลขจากผู้หญิงขาวผอมบางนะคะหรือบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะหรือนะคะช่วงนี้นะคะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหาเวลาให้กันและกันบ้างนะคะนะเรียกว่าจะเป็นการทำให้ความรักนะคะกลับมาแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าวันนี้นะคะเรียกว่าคุณโสดแล้วคุณจะมีความสุขกว่ามีคู่นะคะนะเพราะว่าไพ่ราชินีเหรียญบ่งบอกว่าโสดสวยรวยมีตังค์นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันพุธอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังนะคะนะบางคนเกิดจากการนั่งนานนะคะนั่งทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานหรือว่ายืนนานมากจนเกินไปนั่นเองนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ ไพ่เดวิลนะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงความลึกลับนะคะดูลึกลับซับซ้อนนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวตนนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความลับด้วยนะคะนะเรียกว่าบางครั้งนี่คาดเดาใจยากนะคะสำหรับชาววันพุธนะแต่คุณเป็นคนที่นะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์มีสัมผัสด้วยนะคะนะเพราะว่าเดวิลใบนี้นะคะเห็นไหมดูลึกลับนะคะดูคาดหวังกับบางอย่างอยู่นะคะนะแล้วก็มีในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะไพ่ใบนี้นะบ่งบอกในเรื่องของโชคลาภนะคะนะบางคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเทาๆนะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือใครที่ชอบเสี่ยงโชคอันนี้โชคลาภมีนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข9มีเลข8นะคะและเลข5นะคะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัสไพ่คิงเหรียญนะคะโดดเด่นในเรื่องของการเงินการคิดการวางแผนการจัดการนะคะหรือคิงเหรียญใบนี้บ่งบอกเกี่ยวข้องกับพ่อค้าวานิชนั่นเองนะคะการเงินวันนี้ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะคะบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ การงานเรียกว่ามีความมั่นคงนะคะ บางคนทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเรียน การสอบ การแข่งขันอยู่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการติดต่องานประสานงานนะคะนะ อาจจะมีเรื่องของข้อตกลงสิ่งต่างๆเกิดขึ้น ก็เรียกว่าการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักวันนี้ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ต่างคนก็ต่างมีภาระมีหน้าที่ของกันและกันนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงินการงานอนาคตมากกว่านะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ9ขอโทษนะคะ5ไม้เท้านะคะ หมายถึงการยื้อยื้อยุดยุดนะคะนะการดึงการรั้งกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการงานในวันนี้มันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าปัญหาอุปสรรคเข้ามานะคะ ก็เรียกว่าค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆจัดการ ค่อยๆแก้ไขไปนะคะ ทุกๆอย่างมันไม่ได้ราบรื่นไม่ได้ง่ายดายนะคะ อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีคำว่าปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ แต่เราก็อย่าท้อแท้นะคะนะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข1มีเลข6และเลข5นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์ราชินีดาบนะคะนะไพ่ใบนี้นะคะนะการงานค่อนข้างจะมั่นคงเลยทีเดียวนะคะความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะนะการคิดการตัดสินใจหรือการลงมือทำในวันนี้นะคะเรียกว่าค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะคะ10ดาบนะคะอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะหรือ10ดาบบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ10ดาบใบนี้นะคะนะเรียกว่า อาจจะมีเรื่องของคำว่าการรอการฟื้นคืนชีพนะคะหรือว่าการรอคอยการเปลี่ยนแปลงกับอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะคะ9ดาบมีความเครียดมีความอึดอัดมีความทุกข์นะคะช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีภาวะพะวงหลับหลับตื่นตื่นนะคะบางคนมีดวงของการตกงานว่างงานแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันด้วยนะคะหรือว่าบางคนนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าเหนื่อยกับงานเครียดกับงานนะคะนะหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเพ่งเล็งอยู่นะคะหรือว่าถูกตำหนิตีติงนะคะนะบางคนก็รู้สึกน้อยใจนะคะน้อยใจกับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะทำเต็มที่ทำเต็มร้อยแล้วแต่ก็ยังอาจจะแบบไม่ถูกใจใครนะคะแต่พวกดาบเนี่ยวันนี้มันหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะคะนะแล้วพวกดาบเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างนะคะนะเรียกว่าต้องเรียกว่าใจเย็นลงบ้างนะคะนะอ่อนลงบ้างนะคะอะไรที่มันแข็งเกินไปตรงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีกับเราเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่า ชาววันศุกร์วันนี้นะคะนะคุณอาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นหลบหลีกหลีกเลี่ยงได้แนะนำว่าให้หลบหลีกหลีกเลี่ยงดีกว่านะคะส่วนการเงินนะคะเรียกว่าส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะเสียเหงื่อแล้วถึงจะได้ตังค์นะคะการเงินเรียกว่ามีความเครียดนะคะมีความกดดันอยู่นะคะหนี้สินสิ่งต่างๆดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานั่นเองนะคะ โชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่าชาววันศุกร์วันนี้ไม่มีโชคนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้นะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะหรือว่ามีเหตุให้ต้องแยกกันด้วยภาระด้วยหน้าที่นั่นเองนะคะความรักในวันนี้มันดูเงียบๆเหงาๆนะคะนะเรียกว่าบางครั้งอาจจะรู้สึกว่ารักเราไม่เท่าเดิมหรือว่าใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าเครียดเลยนะจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีกับความรักนะคะส่วนคนโสดอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะโสดสนิทแน่นอนวันนี้สุขภาพนะคะชาววันศุกร์วันนี้นะคะเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาแสบตาปวดตาความดันไมเกรนบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังด้วยนะหรือว่าบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่นะคะไพ่เดอะซันนะคะนะโอกาสสิ่งดีๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะอาจจะกำลังเริ่มต้นขึ้นนะคะวันนี้ต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะนะเรียกว่าให้คิดในเชิงสร้างสรรค์คิดในเชิงที่ดีนะคะต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะนะเรียกว่าพลิกสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดเนี่ยให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะอย่างแรกที่เราต้องทำเลยนั่นก็คือการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะชาววันศุกร์วันนี้เช้ามาหมอฟ้าแนะนำว่าใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือสัมมาอาชีพของตัวเองด้วยนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข0มีเลข9และเลข9นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะชาววันเสาร์ไพ่ Devil นะคะ Devil นี้จะเกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหาราคะความหมกมุ่นนะคะความลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือ Devil บางคนจะเกี่ยวข้องกับงานเทาๆธุรกิจสีเทาๆนะคะอาจจะเข้าไปพัวพันกับกลุ่มแก๊งกลุ่มมาเฟียกลุ่มผู้มีอิทธิพลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ Temperance นะคะนะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะหรือ Temperance จะเกี่ยวข้องกับการยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ Temperance ไพ่ใบนี้นะคะนะเรียกว่าถ้ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอันนี้จะส่งผลดีไม่ได้ส่งผลเสียนะคะนะ9ถ้วยนะคะยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้นะ9ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะนะเพราะฉะนั้นการงานเนี่ยมันยังมีความมั่นคงอยู่นะคะนะแต่อาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบงานแผนงานสิ่งต่างๆซึ่งอาจจะสร้างความกดดันให้กับชาววันเสาร์อยู่บ้างนะคะหรือไพ่ Devil ใบนี้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการปล่อยเงินกู้ได้นะเป็นเท้าแชร์ได้นะคะนะเรียกว่าอันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะเพราะฉะนั้นการงานนะคะในช่วงนี้อาจจะต้อง มีในเรื่องของคำว่าใช้ไหวพริบนะคะนะมีกลอุบายมีเล่ห์เหลี่ยมสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมีโชคลาภเข้ามานะคะตัวเลขจากเอกสารนะคะหรือซื้อลอตเตอรี่กับเกตุตทอมดีนะคะจะมีโชคนะคะ Devil เนี่ยเขาเรียกว่าใจใหญ่สายเปย์เจ้าบุญทุ่มนะคะนะกล้าได้กล้าเสียนักเสี่ยงโชคนักลงทุนนะคะแต่การลงทุนก็มีความสุ่มเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่า ความรักในช่วงนี้ข้าวใหม่ปลามันนะคะ happy มีความสุขดีนะคะนะหรือถ้าเป็นคนโสดมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะนะอาจจะพบรักในสถานที่อโคจรนะคะนะเรียกว่าอาจจะยังไม่ใช่ความรักที่ดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นค่อยๆเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปนะคะสุขภาพช่วงนี้ชาววันเสาร์นะคะนะระวังในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้ฝุ่นละอองอะไรพวกนี้ด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะนะ6เหรียญนะคะนะ6เหรียญเนี่ยนะคะนะเรียกว่าวันนี้นะคะอาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมมาขอความช่วยเหลือนะคะจากชาววันเสาร์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือไพ่6เหรียญนะคะนะบ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างจะหมุนเวียนนะคะนะเรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะนะหรือถ้าให้ใครหยิบยืมช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะนะเรียกว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ดีการให้เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่บางครั้งก็ต้องให้แต่พอประมาณนะคะทำแต่พอประมาณนะคะอย่าทำแบบเกินกำลังของตัวเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข4มีเลข9และเลข6นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ